สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอากลับบ้านเรารักรออยู่วันนี้ โอ้โห อีกแล้วอ่ะ
ใจหายแวบเลยอ่ะ
ใจหายทำไมคะ
เหลือเราสองคนอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วค่ะ
ทำไมเราเปิดตัวกันไม่ค่อยครบเลยตอนหลังๆเนี้ย
คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพวกพี่ไม่พยายามสามัคคีกันมาให้มันพร้อมเพรียงกันนิดนึง
อ๋อพี่ผิดว่างั้น
สงสัยพี่ตั๊กจะผิด
เม
ไปบ้าน
ไปบ้านรถเม
ย์หวัดดีเมย์
รถเมล์วัน
ย์อ่า
เมย์หวัดดี
นี้ก็
รถเมย์หวัดดี
เอ้ย
เอ้
สวัสดีค่ะ
ยพี่ตั๊กสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมาบุกบ้านพี่ตั๊กนิดนึงค่ะบ้านเดิมเนี่ยเข้าใจว่ามีหลายคนเคยมาแล้ว
ยินดีมากๆเลย ใช่
แต่วันนี้เราจะพาไปบ้านใหม่ด้วยอ่ะ
เอ้า บ้านใหม่
สร้างมาเป็นสิบปียังไม่เสร็จสักทีเนี่ยทุกวันนี้
เดี๋ยวถ้างั้นเราต้อนรับเขาเป็นครอบครัวเลยไม่ดีกว่าเหรอ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่ลูกเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่กับบ้าน
สวัสดีเขาสิคุณพิธีกร
สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณมีใครครับผม
เนียบเทพรักษ์ครับ
เหรอนี่ดูดูดูนี่นี่นี่ดูดูนี่ บิลีฟพ่อขออุ้มหน่อยครับลูก
โถโถขนาดลูกสาวอันเป็นที่รักยังไม่เอาเลยคุณตั๊ก-บริบูรณ์ <laughs> กลับบ้านเรารักรออยู่วันนี้ special พิเศษสุดก็ได้มาเยือนถึงถิ่นตั๊ก-บริบูรณ์ หลังจากที่ไปป่วนชาวบ้านชาวช่องเข้ามาเยอะแยะวันนี้โดนเองซะบ้างว่าแล้วก็มาคุยเรื่องของบ้านหลังนี้กันซะหน่อยเห็นบอกว่าพอซื้อมาก็เปลี่ยนแบบบ้านเขาทั้งหลังเลยเหรอ
บ้านพี่ตั๊กค่ะหลังนี้เอาก่อนนะพี่ตั๊กซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีได้ครับคือเราเนี่ยอยากได้บ้านเป็นสไตล์แบบว่าอะไรอะไรนะ
เป็น loft เหรอ
อ่าใช่ฮะ
คือไม่อยากมีอะไรเลยอ่ะคือจะเอาสีเข้มๆอะไรเปื่อยๆอ่ะเปื่อยๆอ่า
loft ใช่ loft อย่างเดียว สไตล์ loft เสร็จปั๊บพี่ก็เลยไปจ้างช่างมา
อ่าจ้ะ
ฉาบปูนไอ้เราก็บอกว่าผมเนี่ยอยากจะได้เป็นประมาณแบบว่าสีเทาๆแล้วช่างมันเก่งมากเลยฮะ
ค่ะ ทำไงคะพี่
ฉาบปูนเลยฮะสองชั้นฉาบหมดเลยเป็นสีดำฮะเป็นสีดำฮะ
เออ เออ เออ
ใช่ตกใจมาก
เอามาในหมู่บ้าน งงกับบ้านพี่มากเออเออทำไมตกใจคะ
เดินไปถึงภายในบ้านฮะตกใจฮะ เฮ้ยนี่มันทำค้างคาวหรือเปล่า ตกใจฮะเข้ามาจอด
แล้วอันนี้เอาไว้เป็นที่โหนนะคะพี่โหนบาร์อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับผม ให้ลูกมาโหเล่นฮะ
โอ้โหทำสูง
นี่ยังน้อยไปนะ
ทำไมอ่ะ
คือนี่ยังน้อยไปสามารถจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้ด้วยเนี่ยของบีลีฟเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยจริงๆ
โอ้ เอ้ยตกลงลูกพี่โอ้โหเท่
เนี่ย สะพายเป้ไปเองบีลีฟไปเรียนดีๆนะครับไม่ดื้อ ไม่สนนะลูกนะไปลูกไปไปครับไป โอเค bye bye ครับไปเลยลูกไปเลย ไปเดี๋ยวขับดีๆนะลูกอ่า ระวังรถนะลูกนะ
เห็นจากคลิปแล้วงานนี้น้องบิลีฟบอกเลยว่าขอโชว์ความแว้นให้ลุงเอและน้ารถเมย์ดูกันแบบสดๆเอากระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์โชว์กันเลยดีกว่า
ใช่ ยับยับยับ
พี่ตา ไอ้แล้วลูกเอ้ย
ดูดู รถเมย์รถรถ รถเมย์ดู
เก่งมากลูกเก่งมา
จะไม่ร้อง จะไม่ร้อง
ก
จะไม่ร้อง
สุดยอดจริงจริงๆตอนแรกอยากได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายคนนี้เหมือนผู้ชายเลยเนี่ย
อยากได้ลูกผู้ชาย
แดง
อ๋ออยากได้ลูกผู้ชายพี่ก็ได้สมใจแล้วนี่ไง
ใช่ พาไปเรียนต่อยมวยพาอะไรอย่างเงี้ยชอบแต่ว่าพอมาเป็นน้องบิลีฟรู้แล้ว
เออ ทำไมคะ
ผู้หญิงดีกว่า
ได้เด็กผู้ชายแล้วแหละ
เออ
เชื่อแล้วล่ะครับว่าเป็นเด็กผู้ชายจริงๆแสบได้พ่อมาเลยเต็มๆหลังจากดูโชว์มอเตอร์ไซค์ของหลานสาวกันไปแล้วนะครับเราก็เข้ามาในบ้านกันบ้างซึ่งบอกเลยว่าภายในบ้านของคุณตั๊ก-บริบูรณ์เนี่ยสะอาดเรียบร้อยเกินความคาดหมายจริงๆ
ตกลงคิดก่อนไหมตั้งแต่ตอนมาซื้อบ้านนี้ว่าแบบเอ้ยฉันซื้อบ้านนี้เดี๋ยวฉันจะแต่งงานฉันจะมีลูก
ครับ ไม่ได้คิดเลย
มีหน้าเราทำทุกอย่างเป็นแบบที่ตัวเองอยากเป็นมากเลยตอนแรกถูกไหม
อืม
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับเพราะว่าคือเรามีเงินอยู่แค่ประมาณสัก สามบาทอย่างเงี้ย
ค่ะพี่
เราก็คือซื้อมาแค่นี้พอ
อ้าว
ทำไมชั้นหนังสือคุณต้องเอาไปไว้ซะสูง
สมัยก่อน
คุณเอาไว้
ขนาดนั้น
อะไรฮะ
ให้ใครใครหยิบถามจริงๆพี่ตั๊ก จะถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วใครหยิบหนังสือถึงไหม
คุณหยิบถึงไหมฮะ
เขาไม่ถึง
ไม่ถึงฮะ
ป่ะ
แล้วคุณเอาไปทอดขึ้นไป
ไม่เคยอ่านด้วย
แล้วเอาขึ้นไปวางทำไมเป็น prop
ใครวะใครเป็นคนออกแบบวะ
ผมนี่แหละฮะ
ไม่อันนี้เมื่อก่อนไม่มี
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ต้องมี
แล้วเริ่มเริ่มมีของเยอะแล้ว ก็เลย
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ตรงไหน
ใช่
ก็เลยเขาจะไว้ตรงนู้นเพราะบ้านนี้แรงไม่มีที่อื่นแล้ว
อ่า
เพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่แบบโรคจิตมาก
ทำไมคะ
บ้านเนี่ยห้ามรกเลยนะ
เอ้ยรู้ตัวเหรอ
ห้ามรกเลยนะ
รู้ตัวเหรอ
ครับเมียจ๋าเพราะเราจะเป็นคนแบบว่า ห้ามรกเลยบ้านเนี่ย
อ
จะไม่ค่อยชอืบอย่างเช่นเดี๋ยวของวางตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่แบบว่าโรคจิตมากๆจะไม่ชอบบ้าน
ม อ่า เออเออ
ถ้าของเขาได้ของคุณ
ทุกอย่าง ใช่ของพี่ได้ ไม่ต้องพูดแล้วเมีย
มามันเป็นบ้านสไตล์ของคุณตั๊ก-บริบูรณ์เขาจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งห้องที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือห้องครัว <laughs> ซึ่งเป็นห้องครัวที่เล็กมาก
ตัวเล็กมากอ่ะเดี๋ยว
ครัว
ไม่เมื่อก่อน
คุณคุณทำอะไรกินกันได้บ้างเนี่ยในในเนี้ย
นี่ มีอยู่แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เมื่อก่อนไม่เคยคิดจะมีลูก
ใช่
เพราะว่าเอลซี่กับ
ยังไม่คิด
สมัยก่อนใช่
ตั๊กก็ไม่ทำกับข้าวกิน
อ่า
น้อยมากน้อยมาก
อือหือ
ไปกินกันนอกบ้านก็ได้ซื้อมาก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ
แต่เวลาจะมาบ้านนี้ชิ้นแรกที่เขาซื้อนี่แหละทำชาบู
แล้วพอ
อืม
โอ้ตายแล้วชอบ
เหรอ
เว
กินชาบูเหรอคะ
เวลานั้นยังไม่มีโต๊ะเลยอ่ะใช้อะไรอ่ะ the
เสือ
นั่งเสื่อ
paper box remember box
paper box ใช้เป็นกล่องอะฮะใช้เป็นกล่องแบบ
paper box กล่องเหรอ
เก้า
เหมือนลังอย่างเงี้ยเห
กล่อง
โต๊ะยัง
รอ
เออ
ไม่มาโต๊ะยังไม่มา
ลังใส่ของอะตอนแรกๆเลย
แล้วนั่งพื้น
บีวี
สวีทกันน่าดู
เวลานั้นยังสวยกันเวลานั้นยังสวยกัน
เออสวีทกันมาก
เหรอ อะไรก็อร่อย
สวีทพื้นก็เลยนั่งได้ไม่เป็นไรดูดูดู
ใช่ สวีทกันมากนะสมัยก่อนเลยนะ
พาแฟนมาตั้งแต่ตอนนั้นทำชาบูให้กินค่ะคุณผู้ชมมีบ้านแล้วนะคะแต่นั่งกล่องเป็นแบบกล่องกระดาษแล้วก็ปูพื้นกันไปนั่งกันไป
อืม ดูสมัยนี้ดิโอ๊ยทำไมมันร้อนจังอะเธอ สมัยก่อนตอนแรกๆมีคืนเดียวแหละ ทะเลาะกันบ่อยมากและก็เจอผีด้วย
เฮ้ย
รีบร้อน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 
แล้วเดี๋ยวร้อนเขาก็จะรู้อีกว่าร้อนนะแต่ปล่อย
อ่า
แต่ปล่อย
อ่าก็บอกแล้วร้อน
ร้อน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  อ๋อโอเค
บ้านเรารักรออยู่